สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมบ้านรีโนเวทใหม่อีกหนึ่งหลังสวยๆเลยนะครับบ้านหลังที่อยู่ด้านหลังผมนี้เลยครับหลังนี้ขนาดเนื้อที่ห้าสิบเจ็ดตารางวาสี่ห้องนอนสามห้องน้ำหลังนี้เรารีโนเวทให้ใหม่เพิ่งเสร็จมันมาเลยนะครับจะสวยและน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยครับตามมาเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยครับบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลยครับอยู่ในโครงการเฟสสองครับหมู่บ้านเพอร์เฟคพาร์คนั่นเองครับเนื้อที่ห้าสิบเจ็ดตารางวาสี่ห้องนอนสามห้องน้ำมีห้องนอนด้านล่างถึงสองห้องเลยนะครับมีพื้นที่รอบบ้านกว้างๆอ่ะหลังนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ ตรงนี้ครับด้านในซอยก็จะเป็นซอยสุดซอยแล้วนะครับถนนก็กว้างนะครับบรรยากาศเงียบมากๆเลยครับจะมีที่กลับรถอยู่ด้านข้างด้วยนะครับคุณผู้ชมบ้านหลังนี้หันหน้าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะก็เกือบเหนือครับ ถ้า หันหน้าบ้านออกไปก็ ประมาณ สิบสามนาฬิกาทิศเหนือนะครับก็ประมาณบ่ายโมงนะครับตะวันออกเฉียงเหนืออ่ะตรงนี้จะเป็นซอยสุดแล้วเราก็จะมีช่องตรงนี้จะเป็นสำหรับที่กลับรถนะเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศด้านนอกก่อนอ่ะตรงนี้จะเป็นที่กลับรถของเราอ่ะของโครงการนะอยู่ใกล้บ้านเรานั่นเองครับแต่บ้านหลังนี้ของเราก็ได้พื้นที่ในส่วนของข้างบ้านเพิ่มเติมด้วยนะครับพื้นที่รอบบ้านเยอะมากๆครับคุณผู้ชมนี่ฮะหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยนะหากท่านใดมองหาบ้านโซนนี้หลังนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับส่วนรายละเอียดราคาเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ท้ายคลิปนะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับใกล้มเกษมบัณฑิตนะใกล้ตลาดมีนบุรีเพียงเก้ากิโลนะครับมเกษมบัณฑิตประมาณสี่กิโลนะครับ ก็ใกล้สถานีรถไฟฟ้านะด้านหน้าทางเข้ามาซอยของเรานะครับก็หลังที่สามนั่นเองครับแต่ละหลังของซอยนะอ่ะแต่ละซอยจะมีประมาณฝั่งละ สามถึงสี่ หลังเองนะอ่ะสามหลังหนึ่ง สองอ่ะสี่หลังครับสี่หลังของเราจะเป็นหลังที่สามนะครับเข้ามาก็ถือว่า สะดวกมากๆเลยนะครับจากป้อมรปภหน้าโครงการนะเข้ามาประมาณ สามจุดอ่ะสามร้อยห้าสิบ เมตรจากถนนร่มเกล้า หกทับหนึ่ง เลยด้านหน้าเลยนะครับประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลก็เดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับโอเคครับเข้ามาด้านในของตัวบ้านนะตรงนี้กว้างนะคุณผู้ชมนะต้องบอกว่ากว้างจริงๆนะตอนนี้ผมมาวันอาทิตย์นะช่วงประมาณ สิบโมง เก้าโมง สิบโมงก็ถือว่าเงียบนะได้บรรยากาศอยู่อ่ะด้านหน้าเราปูกระเบื้องขึ้นอ่ะ slope ตามแนวให้ เต็มแนวเลยนะครับก็น้ำไม่ท่วมครับปีห้าสี่ก็ไม่ท่วมฮะผมได้ลองสอบถามอ่าคุณพี่ข้างบ้านแกก็บอกว่าไม่ท่วมนะครับต้องขอบคุณพี่มากๆเลยที่ให้ข้อมูลนะครับเข้ามาด้านในคุณผู้ชมตรงนี้จอดรถได้สองคันในบ้านนะอ่าหนึ่งช่องอ่าสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นอ่าหลังคาที่เป็นโรงจอดรถเราทำเต็มพื้นที่ของด้านหน้าให้ตรงนี้นะครับ มีระแนงซ่อนร่องมีฝ้าเป็นระแนงซ่อนร่องแล้วก็มีไฟนะครับแบบนี้เลย ด้านข้างก็จะมีเว้า อ่าเว้นเป็นทรายไว้ให้เผื่อทำต้นไม้ปลูกสวนปลูกหญ้าอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าโอเคนะมีพื้นที่เนี่ยครับของ ช่างยังไม่เก็บเลยนะคุณผู้ชมบ้านเพิ่งเสร็จนะยังไม่เรียบร้อยดีแต่ว่าผมก็รีบเข้ามาอัปเดตรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมเลยนะครับ หากสนใจนะครับก็สามารถทักผมได้แคปรูปส่งไลน์ได้หรือฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้เลยนะครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินผมมีบ้านที่รีโนเวทเสร็จแล้วเนี่ยผมรีบรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมเลยอ่าเดี๋ยวมาชมด้านข้างของตัวบ้านเลยนะครับตรงนี้จะมีพื้นที่ให้ ทำสวนอ่าลงหญ้าต่างๆกว้างอยู่นะครับแทงน้ำปั๊มน้ำอยู่ด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวเดินมาดูด้านหลังก่อนฝั่งนี้นะมีพื้นตรงนี้ลงหญ้าได้เลยนะครับกว้างอยู่นะครับประตูนี้เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในเป็นประตูที่เราสามารถเปิดเข้า อ่าตัวบ้านได้อ่าก็เหมาะเลยนะครับด้านข้างก็ถือว่าเดินมาสุดยาวประมาณนี้นู่นฮะเชื่อมไปตรงนี้ก็เดินเชื่อมไปฝั่งโน้นได้เลยนะ อ่าข้างบ้านของอีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้ครับทรงบ้านประมาณนี้ครับเราใส่ด้านข้างเราด้านหลังเนี่ยเราเป็นหลังคา อ่ารางน้ำซ่อนให้ครบเลยเต็มตลอดแนวถึงฝั่งโน้นนะครับอ่าแล้วก็ด้านบนทรงบ้านจะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ห้าสิบเจ็ดตารางวา สี่ห้องนอนสามห้องน้ำมีห้องนอนข้างล่างถึงสองห้องแต่บ้านหลังนี้เขาแยกส่วนนะอ่าโซนครัวโซนห้องต่างๆที่ต่อเติมเพิ่มให้ถือว่าปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยครับมีห้องเยอะนะห้องนอนด้านล่างกว้างๆนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่างอีกสองห้องเลยนะครับนี่คือในส่วนของโซนข้างบ้านครับก็ได้แดดดีอยู่นะช่วงนี้ประมาณ สิบโมงอ่าประมาณสิบโมงเก้าโมงสิบโมงแหละเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเวลาอ่าประมาณสิบโมงครึ่งไม่ถึงไม่ถึงครึ่งนะประมาณนี้อ่าบรรยากาศดีตรงนี้ก็จะได้แดดนะครับ ถัดมาเลยคุณผู้ชมเนี่ยฮะตรงนี้เขาทำปูกระเบื้องลายสวยด้วยนะอ่า เยื้องขึ้นมาอ่า slope ขึ้นมาลาดขึ้นมาค่อนข้างถือว่าสูงกว่าพื้นถนนค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็ด้านในอ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่งครับอยู่ใต้ฝ้านี่เองครับตรงนี้ก็จะเป็น ฝ้าด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบมีโคมไฟให้อ่าต่อเชื่อมกับหลังคาด้านนอกนะครับก็ถือว่ากว้างอยู่คุณผู้ชมครับเนี่ยครับ บ้านหลังนี้นะ ได้กว้างได้เงียบด้วยนะนู่นฮะอีกฝั่งหนึ่งกว้างไปด้านนู้นนะยาวเดี๋ยวผมพาเดินอ้อมไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะอ่าที่เก็บของใต้ อ่าตรงนี้อาจจะเป็นใส่เก็บของเดี๋ยวผมพาดูก่อนก่อนที่เดินไปฝั่งโน้นเดี๋ยวลืม อ่านี่ครับอ๋อของก็ยังไม่เก็บนะสีของช่างอะไรต่างๆก็ยังอยู่นะครับเก็บของได้นิดหน่อยอาจจะเป็นตู้เก็บรองเท้าเก็บอะไรอย่างเงี้ยได้ครับคุณผู้ชมอ่าตรงนี้มีปลั๊กไว้ให้ด้วยนะครับฝั่งด้านนี้นะครับมาเรามาดูด้าน ขวาอ่าด้านอ่าด้านอ่าด้านขวาด้านขวาถ้าหันหน้าออกประตูบานสไลด์นะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับอ่าใส่ซ่อนให้ตรงนี้ถือว่าเขาทำสวยนะบ้านหลังนี้ครับเนี่ยครับอุ้ยเวิร์กนี้ก็กว้างนะครับเนี่ยครับตรงนี้ ตรงข้างที่กลับรถพื้นที่ตรงนี้อาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของอาจจะทำเป็นห้องเป็นออฟฟิศเป็นอะไรก็ได้นะ ปรับเปลี่ยนเอาพื้นที่เราได้เยอะนะครับอ่ะมาเลยครับก่อนจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านก็เนี่ยครับประมาณนี้ ก็จะมี ตรงนี้ให้อีกที่หนึ่งอ่าเป็นที่นั่ง ทานข้าวก็ได้นั่งรับลมชมวิวต่างๆได้เลยนะตรงนี้เรามีเพิ่มให้นะครับตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้บ้างครับด้านข้างก็ตีระแนงกั้นแบบนี้ให้นะครับช่องนี้ก็เป็นช่องที่เราเดิน อ่ารอบบ้านเมื่อกี้ฮะอาจจะเดินไปทำนู่นทำนี่ซ่อมสวิตต่างๆได้เลยนะครับเนี่ยฮะที่เชื่อมไปด้านฝั่งด้านโน้นนะฮะเลี้ยวไปนะครับก็ถือว่าทำให้ได้เดินได้รอบนะฮะเวลาเวลาอาจจะทำปลูกนู่นนี่นั่นนะฮะเข้าไปส่งสวิตต่างๆได้รอบบ้านเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่กลับรถที่ผมพาดูตอนแรกนะครับคุณผู้ชมอันนี้ครับ ประมาณนี้ ก็โอเคเลยนะ พื้นที่เราได้เยอะนะหลังนี้ห้าสิบเจ็ดตารางวาเนี่ยนะครับนี่เลยครับพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่า เพิ่มความเป็นอเนกประสงค์ได้นะตรงนี้ครับว่าจะเชื่อมออกจากตัวห้องที่อยู่ด้านนี้ครับคุณผู้ชมลมเย็นนะฮะผมยืนตรงนี้ลมเย็นมากๆเลยนะครับเนี่ยครับก็จะได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชมหลังนี้นะถือว่าลงตัวเป็นสัดส่วนดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเหมาะแล้วนะสำหรับตรงนี้เราทำให้ครบเข้าอยู่ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ครับหมู่บ้าน Perfect Park นะครับอยู่ในซอย ร่มเกล้า หกทับหนึ่ง ครับตรงนี้ก็ถือว่า เหมาะเลยใกล้สถานีรถไฟฟ้าใกล้ตลาดอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้ครับด้านหน้าของตัวบ้านประมาณร้อยเมตรก่อนจะเข้าหมู่บ้านนะครับก็จะมีเซเว่นมีร้านสะดวกซื้อมีตลาดใหญ่ๆตรงนั้นเลย แวะซื้อกับข้งกับข้าวสะดวกมากๆก่อนที่จะเข้าโครงการนะ เข้ามาก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลถึงบ้านหลังนี้จากต้นซอยนะอ่ะโอเคเรามาดูด้านในกันเลยนะครับ ประตูบานสไลด์ครับคุณผู้ชมตรงนี้เราทำแบบนี้ให้เลยสวยๆแล้วก็ อ่าก่อนขึ้นบ้านจะมีพักอีกหนึ่งพักสองพักก่อนจะเข้าตัวบ้านปูหินลายสวยๆให้แบบนี้เข้ามาด้านในเป็นแกรนิโต้นะครับหกสิบคูณหกสิบลายนี้เลยสวยงามตามท้องเรื่อง มีชุดโซฟาโต๊ะกลางนะครับแล้วก็ด้านในไปด้านนู้นก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวหนึ่งชุดนะครับปรับเปลี่ยน ที่นั่งเพิ่มเติมได้เพราะว่าพื้นที่บ้านเรากว้างมากๆเลยนะครับเข้ามาด้านในตรงนี้ครับฝั่งขวาก็จะเป็น ชั้นทีวี built-in นะใส่ระแนงลายไม้สวยๆให้แบบนี้อุปกรณ์ตกแต่งยังไม่ได้แต่งให้ทั้งหมดนะฮะเพราะว่าบ้านเพิ่งเสร็จนะครับเขาก็ยังไม่จัดเมื่อกี้ผมก็แอบจัดต้นไม้ให้เขาสองสามสี่ต้นนะฮะวางมุมสวยๆนะครับนี่เลยนะ บ้านหลังนี้สวยจริงๆนะครับคุณผู้ชมหากท่านใดสนใจก็ ทักทายผมได้เลยนะบ้านหลังนี้สวยมากน่าอยู่มากเลยนะครับบ้านสวยๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ไม่นานครับโครงการนี้ มีสองสามหลังก็ไปแล้วนะไปหมดแล้วนะครับไม่ทันนะ <laughs> ผมรีวิวตัดคลิปยังไม่เสร็จเลยอีกหลังที่แล้วครับไปแล้วนะครับเรียบร้อยโอนไปแล้วนะฮะนี่เลยครับคุณผู้ชมตามนี้อ่ะห้องด้านบนโถงประมาณนี้ครับแล้วก็ตรงนี้โต๊ะทานข้าวมีโคมไฟให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมโต๊ะทานข้าวหนึ่งชุดเก้าอี้สี่ตัว ห้องครัว แยกโซนไปเลยนะครับมีกระจกกั้นให้อ่านี่เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมที่ครัวก่อนเลยกระจกบานสไลด์กั้นกลิ่นนะแล้วก็ครัวก็จะเป็นอีกพื้นหนึ่งต่ำกว่าพื้นบ้านอีกหนึ่ง step นะกว้างพอสมควรนะครับห้องครัวเขานี่เลยนะด้านในก็จะเป็น เคาน์เตอร์ ทรงตัว L เข้ารูปเลยตามตัวห้องกว้างอยู่นะคุณผู้ชมมีช่องแสงให้ด้านบนแล้วก็ด้านบนเป็นฝ้าซ้อนร่องแล้วก็กระเบื้องปูสุดชนฝ้าด้านบนเลยถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับห้องครัวแถมฮูดดูดควันนะครับเตาแก๊สสองหัวซิงค์สเตนเลสสองหลุมนะซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับด้านล่างบานซิงค์เราก็ใส่ให้สวยๆปูกระเบื้องด้านในลายเดียวกับพื้นครัวนะครับถือว่าลงตัวมากแล้วก็ตัว top เองเนี่ยเขาก่อเป็นกระเบื้องสีดำๆตัดขอบคิ้วสีเงินสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับเนี่ยครับก็เก๋ๆน่ารักอีกแบบหนึ่งนะห้องครัว กว้างนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับอาจจะดูในคลิปอาจจะไม่กว้างแต่ว่าจริงๆแล้วกว้างมากๆเลยเออ กว้างมากๆเลยแล้วเสียงก็ก้องๆด้วยนะฮะต้องขออภัยเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีใส่เตาแก๊สให้ได้ด้วยนะโซนนี้ก็จะใส่ตู้เย็นมีปลั๊กต่างๆเดินไปให้รอแล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่เป็น โซนซักล้างครับตู้เครื่องซักผ้ามีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งปลั๊กรอไปให้เลยนะครับมุมนี้กว้างเลยนะครับด้านบนก็จะใส่เป็น ช่องแสงไว้ให้ได้แสงธรรมชาติ โอเคมากๆเลยนะครับนี่คือห้องครัวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมหันมุมออกไปด้านนอกให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมอีกทีหนึ่งครับนี่คือห้องโถงก็สะดวกนะทำกับข้าวก็เสิร์ฟตรงนี้เลยหรือ อ่าตรงนี้เขากว้างมากนะฮะเราย้ายโต๊ะทานข้าวลงมา ตรงนี้ก็ได้เลยนะครับเหมาะมากๆเลยนั่งทานบนนี้ก็ได้ในนี้ก็ได้นะมันกว้างนะครับตัวนี้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้หรืออยากแบบนี้ก็ได้ฮะเราเป็นเจ้าของบ้านเราเข้ามาแล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาตาม step สไตล์ของเราที่ชอบเลยอ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่คือในส่วนของ มุมมองจากครัวออกไปด้านนอกครับโต๊ะทานข้าวก็จะได้ห้องโถงแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะแยกเดี๋ยวผมพาไปขวามือก่อนเดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้ ตัวนี้ก็จะแยกขึ้นชั้นสองแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่อยู่ด้านล่างนะครับกับห้องน้ำอ่ะโซนนี้เลยอ่ะตามมาเลยครับเขาทำดีนะตรงนี้ก็จะกั้นเป็นกระจกบานสไลด์ให้นะครับแล้วก็ เป็นอีกหนึ่ง step ของตัวบ้านจากพื้นบ้านลงมานะครับตัวนี้ก็กว้างๆแบบนี้เลยนะอ่าถือว่าเหมาะกับครอบครัวใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับมีห้องเยอะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ประตูเปิดเชื่อมออกด้านนอกของตัวบ้านเมื่อกี้ที่ผมพาดูต้นคลิปนั่นเองครับอ่ามุมนี้นะออกมา โต๊ะมานั่งเล่นรับลมชมวิวตรงนี้ได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ห้องนอนครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะห้องนี้ อ่ะห้องที่อยู่ด้านล่างเหมาะสำหรับครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุนะโอ้กว้างด้วยนะห้องนี้นู่นเลยครับ หน้าต่างเปิดรับลมได้สามบานนะครับแล้วก็จะมีเว้าด้านในอีกนิดนึงนะไว้สำหรับใส่ตู้เสื้อผ้า built-in อะไรต่างๆได้เลยมุมนี้นะถือว่าเหมาะเลยครับแล้วก็เนี่ยครับมุมมองจากด้านนี้นะครับกระจกสามบานใหญ่ๆสามารถเปิดรับลมได้เลยกว้างๆก็เพิ่มแสงธรรมชาติไม่อึดอัดนะครับถ้ามีผู้สูงอายุก็ใช้ห้องนี้ก็จะเหมาะเลยครับถือว่าได้บรรยากาศเปิดรับลมต่างๆได้ดีเลยนะครับเนี่ยครับทั้งสองฝั่งเลยกว้างๆเลย พื้น ด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบครับคุณผู้ชมถือว่าเหมาะเลยครับอ่าห้องนี้นะ ถือว่าเหมาะจริงๆนะลายกระเบื้องเขาสวยด้วยแล้วก็ใกล้กับห้องน้ำด้วยครับคุณผู้ชมสะดวกจริงๆเลยสำหรับห้องนี้นะครับเนี่ยครับห้องน้ำอยู่ใกล้กันแค่นี้เองห้องน้ำกว้างนะอ่าผมพามาดูดูห้องน้ำเลยเนี่ยครับห้องน้ำก็ลายกระเบื้องก็ประมาณนี้การลื่นด้วยนะคุณผู้ชมกระเบื้องเขาอ่าเป็นนูนๆมีเจาะช่องสองช่องไว้ให้สำหรับใส่ของแล้วก็จะมีในส่วนของช่องระบายลมช่องแสงธรรมชาติอาบน้ำได้ด้วยนะครับส่วนนี้สุขภัณฑ์ต่างๆเราเปลี่ยนกระเบื้องเปลี่ยนใหม่นะครับตามนี้เลยพร้อมเข้าอยู่จริงๆสำหรับบ้านหลังนี้ครับมี เว้นเว้าชั้นตรงนี้ให้ไว้วางของได้สบายๆเลยนะครับห้องน้ำกว้างอยู่ไม่อึดอัดนะครับแล้วก็ผมก็ชอบตรงนี้นะฮะช่องสองช่องตรงนี้เขาทำให้ใส่ของได้นะครับโอเคเลยนะคุณผู้ชมกระเบื้องก็ปูสุดชนด้านบนนะครับแล้วก็ช่องสวิตช์ด้านล่างก็อยู่ตรงนี้นะครับในห้องน้ำครับผมโอเคเลยนะครับสำหรับ ชั้นล่างก็ได้เป็นโซนแต่ละโซนข้างบ้านในบ้านครัวห้องแล้วก็ห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีตู้ควบคุมไฟนะอ่าหนึ่งตู้ข้างล่างนะครับ ของข้างบนก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะแยกโซนนะครับโอเค ตามมาครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมด้านบนกันเลยครับถือว่าลงตัวมากๆสำหรับบ้านหลังนี้อ๋อตรงนี้ก็จะมีช่องสวิตช์อีกหนึ่งจุดนะฮะคุณผู้ชมอ่าสองจุดนะครับอ่าตามมาครับเดี๋ยวผมพาไปชมโซนหนึ่งอ่าอีกโซนหนึ่งด้านด้านด้านบนแล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้อง อ่าปรับเป็นห้องอเนกประสงค์อะไรก็ได้นะตรงนี้นะกว้างอยู่นะครับเนี่ยครับห้องนี้เป็นห้องน้อยๆก็จะเป็นห้องที่เชื่อมจาก อ่าข้างบ้านนั่นเองครับที่ผมเดินพาชมตอนต้นคลิปนะก็ถือว่ากว้างอยู่ก็อาจจะเป็นเป็นห้องนั่งเล่นห้องแต่งตัวหรือห้อง ตู้รองเท้าต่างๆที่เข้ามาจากข้างบ้านตรงนี้ครับก่อนที่จะเดินขึ้นบ้านถ้าเราไม่เข้าจากด้านหน้านะแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ครับอีกหนึ่งห้องนะภายในตัวบ้านสำหรับแขกอ่าก็ได้ทั้งสองห้องแหละนะครับก็อันนี้จะอยู่ห้องใต้บันไดก็จะมีช่องระบายลมให้ด้วยอาบน้ำได้ด้วยนะตรงนี้นะครับกระเบื้องต่างๆก็ลายเดียวกับห้องเมื่อสักครู่นี้สุขภัณฑ์ต่างๆก็เปลี่ยนใหม่กระเบื้องปูใหม่ยังไม่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะปูเสร็จผมก็เข้ามารีวิวเลยฮะยังมีคราบอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะคราบยาแนวขาวๆอยู่นะฮะเดี๋ยวเขาต้องมาเก็บอีกทีหนึ่งนะ นะครับก็ถือว่าดีเลยนะคุณผู้ชมได้ได้ชมคลิปก่อนใครเลยเนี่ยฮะนี่ครับเขายังบอกเลยครับว่าบันไดยังไม่แห้งนะ <laughs> แห้งพอดีวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะฮะเขาบอกว่าขึ้นบันไดได้วันที่สามสิบเอ็ดเที่ยงแต่ว่าผมมาก่อนผมเอามือคลำๆดูเลยฮะแห้งดีขออนุญาตขึ้นเลยอ่ะตามมาครับคุณผู้ชม บันไดเขาทาสีใหม่ฮะก็ถือว่าสวยๆแบบนี้เลยนะแล้วก็มีราวเหล็กจับขึ้นให้รอบแบบนี้ราวซันเดตนะก็ถือว่าโอเคตามมาครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนเลยครับคุณผู้ชม แห้งเลยฮะรับประกันว่าถ้าไม่แห้งผมคงเท้าผมเลอะแน่ๆ ผมมือจับดูเลยครับคุณผู้ชมมาครับข้างบนเนี่ยเขาปูเป็นกระเบื้อง เอฟ พี ซี นะอ่าปู เอฟ พี ซี อ่าเป็นแบบนี้ลายไม้สวยๆเลยขึ้นมาเดี๋ยวผมหันไปด้านนอกอ่าให้คุณผู้ชมเห็น ให้ให้เห็นมุมที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้ช่องแสงบานใหญ่เลยกระจกนะครับแล้วก็จะมีโคมไฟให้ตรงนี้ มีราวสแตนเลสให้กั้นตรงนี้ให้ด้วยนะอ่าถือว่าโอเคเลยนะครับนี่คือที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชม อ่าขึ้นง่ายมีราวสแตนเลสจับด้านข้างให้ด้วยอ่าเหมาะเลยขึ้นง่ายเลยนะครับถัดมาพามาชมห้องนอน master ก่อนเลยห้องใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของตัวตัวบ้านนะครับห้องก็จะเป็นแนวยาวตามแนว เต็มแนวของตัวบ้านนะครับกระจกช่องแสงธรรมชาติประมาณนี้ฮะแล้วก็เปิดรับลมชมวิวด้านนอกได้นะครับนี่คือหน้าบ้านเราหันหน้าออกไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับแต่ว่าทิศเหนือก็จะเยื้องมานิดนึงประมาณ สิบสามนาฬิกาประมาณนี้นะประมาณบ่ายโมงฮะถ้าดูตามเข็มนาฬิกาเนี่ยครับกว้างๆแบบนี้เงียบๆแบบนี้เลยนะผมเข้ามาค่อนข้างเงียบนะสำหรับโครงการนี้ครับซอยนี้นะอ่าหากท่านใดสนใจก็ลองแวะเข้ามาชมบ้านได้ครับดูบรรยากาศดูสภาพแวดล้อมโดยรวมนะฮะช่วงเช้าช่วงเย็นนัดได้เลยครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยยินดีพาชมบ้านครับหากสนใจนะครับอ่ะถัดมาจะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำด้านบนคุณผู้ชมห้องน้ำด้านบนก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับลายกระเบื้องเดียวกันเห็นไหมครับเห็นฝ้าของเห็นความฝ้าของของอ่ายาแนวอ่ะยังเป็นฝ้าอยู่ยังไม่ได้ทำความสะอาดดีเลยนะฮะอ่าคุณผู้ชมนี้ได้ดูก่อนเพื่อนเลยนะ มาดูช่องปอปิ๊กนี้ได้ดูก่อนเพื่อนเลยครับก็จะพยายามรีวิวให้เร็วที่สุดครับเผื่อคุณผู้ชมชอบบ้านนะฮะเผื่อจะได้ดูแนวทางแบบบ้านหรือชอบบ้านก็ดีเลยครับผมก็จะได้พาดูไปได้ในตัวเลยนะครับหรือถ้าสนใจบ้านหลังไหนก็จะได้ดูแลกันนะครับโอเคถัดมาเป็นห้องนอนที่สองที่อยู่ด้านบนครับอ่าห้องนี้ก็นู่นครับ ฝ้ายัง กระจกยังเป็นฝ้าอยู่เลยอุ้ยเย็นนะนะครับเนี่ยครับผมเปิดประตูบานนี้ไว้อ่ะเปิดหน้าต่างบานนี้ไว้แล้วก็เปิดประตูครับระบายเพราะว่าผมเข้ามากลิ่นสีค่อนข้างแรงครับก็เลยต้องเปิดให้ระบายหน่อยเนี่ยครับตัวนี้ก็จะได้ดูวิวกว้างๆแบบนี้นู่นนะครับฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นน่าจะเป็นคลองครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่โล่งกว้างๆครับก็ลมเย็นดีฮะลมก็จะเข้าจากหน้าต่างตรงนี้ครับเปิดหน้าต่างรับแสงรับลมได้สบายๆเลยครับคุณผู้ชมถือว่าโอเคเลยด้านบนก็จะมีไฟซาลาเปาให้หนึ่งหนึ่งอันนะหนึ่งดวงผมลืมเปิดไฟฮะแต่มันสว่างอยู่ไม่เป็นไรมั้งนะครับอ่ะถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สามครับคุณผู้ชมอ่าใกล้กันเลยครับ เหมือนกันอ่าได้กระจกสองช่อง ได้อ่ะตรงนี้ก็จะดีหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูครับ ห้องนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น วิวอ่านี่ครับ สามารถเปิดดูวิวด้านนอกได้อุ้ยลมเย็น ลมเย็นมากๆอ่ะดูสังเกตต้นกล้วยของเพื่อนบ้านนะครับปลิวเลยนะครับนุ่นต้นไม้เห็นไหม เนี่ยครับแล้วก็ได้ดูวิวด้านข้างของตัวบ้าน กว้างอยู่คุณผู้ชมตรงนี้ ถ้ามาก็จัดเป็นพื้นที่สีเขียวนะลงต้นไม้ปลูกต้นไม้สีเขียวปลูกหญ้าปลูกอะไรเนี่ยเหมาะเลยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับหมู่บ้าน Perfect Park นะครับอยู่ในซอยร่มเกล้าหกทับหนึ่งครับเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลสำหรับบ้านหลังนี้โอเคครับคุณผู้ชมหากท่านใดสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้โทรผมได้เลยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินครับผมเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยครับบ้านหลังนี้ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจครับอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับ สะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางใกล้สถานีรถไฟฟ้าใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะครับหมู่บ้าน Perfect Park สอง นั่นเองครับอยู่เฟสสองครับคุณผู้ชมหลังนี้หากท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้โทรหาผมได้เลยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดิน ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วผมเข้าอยู่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ